มาแล้วจ้าสวัสดีนะคะ
สวัสดีคร
อาตุ่ยจัา
บต๊อดครับ
โจครับ
ก็คือว่า
ว่า
ตัวอย่างวันนั้นในที่เราดูนิทานพันดาวเราก็ได้เห็น
อืม
อืม
แบบเขาตัดท้องเรื่องแบบ เอ่อ trailer เนาะเออ
เล็กๆน้อยๆ
อืม
ครับ
จริงเพลงมันเพราะเพราะ
สิ่งที่เราสะดุดมากกว่าภาพก็คือเพลง
เสียงเหรอ
อืมเนื้อร้องทำนองแบบดนตรีการเรียบเรียงมันเย็นมันสงบมัน
อืม มันได้ feel
มันมีเสน่ห์เนาะ
เออมีเสน่ห์
อืม
มันมีความไทยเดิมมีความไม่ไทยบ้านเลย
ไทยไทยไทยบ้าน เขาเรียกว่าอะไร
<laughs> มีความแบบ ไทยเดิมมีความ
เออซาววันไทยเออ
อืมไทยไทย
กลิ่นอายความเป็นไทย
กลิ่น
อืม
เออ
อายความเป็นไทย
แล้วมันเพราะมากแบบดูจะเข้าถึงอารมณ์อ่ะคราวนี้แล้วก็เดาว่าน่าจะเป็นน้องกันซึ่งตอนนี้เฉลยแล้วเนาะว่า
อืม
ใช่
เป็นกัน
ว่า
เป็นการ
นภัทร
เป็นการใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็ไปตามหา MusicVideo แล้วก็ไม่พบ
ตอนแรกไม่เจอเพราะว่า
ตอนแรกไม่เจอ
MusicVideo ยังไม่ปล่อยออกมาแต่ใน
ใช่
อืม
ตอนเนี้ย
เจอแต่ cover เนอะแต่ตอนนี้เขาปล่อยแล้ว official
เออแต่เนี้ยปล่อยออกมาแล้วเราก็อยากดู
ไปดูไหมคะ
ว่าตึงตึง
มาแล้ว
ไม่เห็นได้ยินเลย
ยัง
นี่ใคร
เอิร์ธ
หัวหน้า หัวหน้าภู
ภูผาใช่ปะชื่ออะไรนะ
ใช่ มีเสียงน้ำไหลด้วยป่ะ
หน้ามันเหมือนแบบ
เอิร์ธอายุเท่าไหร่อ่ะ
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝัน
ตัวการ์ตูนอ่ะหน้ามันเหมือนการ์ตูน
หมายถึงเอิร์ธเหรอ
ใฝ่
เออหน้ามันเหมือนแบบ
และตัวฉัน
ภาพวาดอ่ะ
เออภาพวาด
ก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น
ชอบฉากนี้
แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคย
ฉันไม่ใช่คนนั้นน่ะ แต่พอเจอแล้วเหมือน
อืม
เคยพบเจอในฝัน
เคย มาก่อน
หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อใกล้เธอ
มันก็ลิงก์กับหัวใจอะเนาะ
เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน
แล้วเขาบันทึกต่อไปจากบันทึกของน้องทอฝัน
แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียง เท่านั้น
เออน่ารัก
ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน ไม่มีสิ่งใดยืนยัน ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคือ
อ๋อคนเขียนกับคนอ่าน
อะไร ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ
อธิษฐานนี่คือแบบ
กี่พันครั้งก็ยังจะขอ
อธิษฐานใช้คำว่าอธิษฐาน
โอ้ยชอบซีนนี้
ให้ดวงใจ ฉัน อยู่ใกล้เธอ
นี่น้องทอฝันอธิษฐานว่าให้ใจเขามาอยู่ใกล้กับหัวหน้าครูเนาะ
ใกล้ๆเออ
ความกระเส่าของเสียงความอธิษฐานอะเนาะคำว่าอธิษฐานอะคือแบบ
คำว่าอธิษฐานน่ะพี่กัน
กระเสา
กระเส่าของเสียง
มันเป็น
มีคำอื่นไหม
กระเสามันเอาไว้ใช้กับแบบนั้น
แบบ
สั่นเครือ
ไม่ใช่หรอ
เออความ
เออความสั่นเครือของแบบ
ความนัวเอ้ย
ลูกคออ่ะคือแบบ
เรียกไม่เป็นเว้ย
เออ
บ้านๆเนอะเนาะเรา คิ้วอ่ะ
เสียงคุยอะเนาะ
เห็นแล้วอยากกินน้ำพริกหมู
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ภาคเหนือ
พริกอ่อง
พริกอ่องอะไรวะพริกหมู
เออน้ำพริกอ่อง กับแคบหมู
อุปกรณ์ดนตรีมีน้อยมากอ่ะเพราะมากเลยอ่ะ
อืม
ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน
เขาไปเล่นอะไรกันอ่ะ
ว้าว
หากดาวได้ยินคำอธิษฐา
ถามทำไมวะ
อุตส่าห์จะพูดแล้วนะ
นของหัวใจ
เขาไปเล่นอะไรกันอ่ะ
กี่พันครั้งก็ยังจะขอ
โอ้โหมุมนี้น่ารักมากเลยเนาะ
ให้ดวงใจ
โอ้
ฉันอยู่ใกล้
สวยว่ะบรรยากาศสวย
เธอ
location
แบบนี้ได้เคมีได้ใช่ไหม
ได้เคมีแบบนี้เคมี
เคมีดีมาก ไม่ขัดเลยอ่ะ
อ่าไม่ติดเลยเนาะ
แบบหัวหน้าครู
หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของ
กับ ครูเทียนกันเอง
หล่อเหมือนเดิมอะ
หัวใจ
ชอบเสียงพี่กันจังเลย
กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ
นักร้องยุวชนนะ เดี๋ยว
ตอนเขาแข่งแบบเชียร์เขามากเลยอ่ะ
ฉันอยู่
เดอะ
ใกล้
อ๋อตอนเดอะสตาร์ใช่ไหม
สตาร์
เออ
ฉันโหวตเขา
เฮ้ย หรือเพราะ พี่กันเป็นเดอะสตาร์เลยเอามาในนิทานพันดาว
เขาเป็นดาว
มีความเป็นดาวอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วนักร้องที่มาร้องได้เป็นเดอะสตาร์ก็หลายคนอยู่นะ
อ่ะ
หมายความว่าที่จะแบบแต่ว่าพี่
อืม
อืม
กันอ่ะเสียงเขาเหมาะจริงๆเนาะ
ใช่ใช่
จริงกับแบบไทยๆอะไรเงี้
ไทยเดิม
อ
ยเขาถนัด
ลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ืมถูก
พูดอะไร
ของคุณหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ของเขา
ของผม
อ่านเนี่ยหรอ
ของใคร อ่านยาก
อ่า <laughs> ของผม
อ้าวเป็นของกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็
ใน MV
มีเรื่องราวใน เอ็มวีไง
เป็นใน เอ็ม วี จริงๆแล้วเป็นของ ครูทอฝัน
หากดาวได้ยินคำอธิษฐา
เฮ้ย เห็นคุณอัจฉริยะป่ะ
นของหัวใจ
อัจฉริยา
อัจฉริยา
ยาเออ
พันครั้งก็
คือใครอ่ะ
แอม
ยังจะขอ
เขาแต่งเพลงโคตรพิเศษ
ให้ดวงใจ
เอ้าเหรอ
เหรอ
แต่งเพลงขั้นครูคู่กันอะไรพวก
ฉันอยู่
เอ้าเห
นี้
ใกล้
รอ
เธอ
เก่งเนาะ
เก่งจัง
เป็นเจ้าแม่
เจ้าแม่วาย
เจ้าแมว
เดี๋ยวก่อนนะ
เขียนเพลงวายอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นผู้เขียนเนื้อเหรอ
เขียนเนื้อเนื้อ
ทำนองด้วยปะ
อืมน่าจะเนื้ออย่างเดียว
ตะกี้ น่าจะเนื้อป่ะตะกี้ขึ้น
อืมน่าจะเนื้อ
แล้วเขามีทำนองเรียบเรียงมาใช่ไหมมีทำนองแล้วเขาเขียนเนื้อ
เดี๋ยวขอดู ดูอีกครั้ง
หากดาวได้ยิน
อ๋อเพลงนี้หนึ่งจุดสาม
เพลงนี้
คำอธิษฐาน
ล้าน อัจฉ
เนื้อร้องและทำนอง
เนื้อร้องทำนองเขาแต่งทำนองด้วย
หัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะ
คุณอะไรนะอัจฉริยา
อัจฉริยะ
ขอให้
ยอดเลย เป็นผู้แต่งเพลงอะไรคะ
บอยเลิฟ
โคตรพิเศษ
เออ
แล้วก็ขั้นกู
ขั้นกู
โอ้โห
อืมคันกูนี่เพลงตำนานเนาะ
ดังทั้งหมดเลย
ท่านครูเพลงดีมากสุดยอดเลยอ่ะ
อืม
เพราะค่ะ
ชอบ feel MV แบบ
MV ก็ดี
ทำให้อยากไปเที่ยวเชียงใหม่
ไม่อ่ะ
อืม
ทำให้เรารู้สึกอะไรบ้างมากกว่าการอยากกินน้ำพริกอ่องและไปเที่ยวเชียงใหม่
<laughs> รู้สึกคำ อย่างที่บอกคำว่าอธิษฐานของเขาอะมันคือแบบ อธิษฐานแบบ
อธิษฐาน
อืมคือแบบแม่งอธิษฐานจริงๆอะเนาะ
ได้ยังไงอ่ะคำว่าอธิษฐาน
อ่ะ
อืม
อืม
ฟังมุมคุณอาดีกว่าว่าคุณอามองลึกอะไรจาก
ไม่ได้มองลึก
พวกเราบ้าง
มันก็มันก็เป็นความแบบคลาสสิกอะของของโจทย์
อืม
ของโจทย์ของเรื่องที่จะเอามาแต่งให้อยู่ในเพลงความยาวสามนาทีอะแล้วก็มีแบบ
อืม
เอ หนึ่ง เอ สอง ท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ต้อง
อืม
เอาความรู้สึกทั้งหมดของท้องเรื่องอะมาอยู่ในนี้
มาอยู่ในนี้
อืม
แล้วให้มันเป็นความนิทานพันดาวเกี่ยวกับเรื่องของแบบฉันไม่เคยเจอเธอนะแต่ทำไมพอฉันเจอแล้วฉันคุ้น
อืม
เออ ฉันทำฉันเอาหัวใจของฉันมาอยู่ใกล้เธออีกแล้วอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะคือ
อืม
เขาแยบคายคือเขาแบบ
ใช้คำอ่ะใช้ภาษา
เออ
อืม
อืม
แล้วเอา แล้วเอา เหมือนมี bullet อะมีแบบต้องมีอันนี้นะมีมีอันนี้
เออพอยเออ
เออ
นะมีอันนี้นะ
อืม
ซึ่งมันเท่มากอะแล้วมันเพราะชิบปิ๋ง
เออ เออ แต่เรารู้สึกว่าพี่อัจฉริยาใช่ไหมฮะเขาเก่งมากเลยในการที่แบบใช้ภาษาให้มันเข้าเพลง
อืม
สลัดสลวยกับเนื้อเรื่อง
เข้ากับเรื่อง สมมติเพลงโคตรพิเศษก็คือมันดูทันสมัยเข้ากับโคตรพิเศษ
มันดูเป็น
กับดูแปลรักอย่างเงี้ยเออ
โอเอ๋วเป็นเต๋
และเพลงเนี้ยมันก็ดูเป็นนิทานพันดาว
เออใช่มันคนละ
ครูเทียน
อย่างเอออย่างเพลงขั้นกูก็ดูเป็นแบบเออขั้นกู
มูดอะ เออมันคนละมูดจริงๆเขาทำดีมาก
เก่ง เก่งเก่งเก่งมากอย่างเงี้ยอืม
อืม
เข้าถึงอัจฉริยะไง
คือเจสซี่ชอบการเปรียบเทียบอะสมมติโจทย์มาละเรื่องนิทานพันดาวเขาก็ต้องตีความจะเอานิทาน
อืม
มาเกี่ยวข้องกับความรู้สึกได้ยังไงเขาก็อ๋อนิทานอ่ะมันเล่ากี่ครั้งก็จะจบแบบเดิม
อืม อืม
เออ
อืม
ก็เหมือนใจฉันอ่ะมันก็ยังรักเธอ
อืม
แบบนี้ต่อไปคือยังไง
อยากรู้ว่าเวลาตอนที่เขาแต่งเนื้อเนี่ยเขาต้องได้รับการบีบเนื้อเรื่อง
อืม
บีบบีบ
ถูก
ใช่ไหม
ใช่
ถูกทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นจนจบ
เขาอาจจะต้องอ่านนิยายหรือว่าเขา
อืม
อุ้ยไม่น่า
ต้องการแบบความต้องการของผู้กำกับ
น่าจะเยอะ ถ้า
ไม่
ไม่เราว่ามันต้องเราก็ต้อง
อ่านนิยายน่าจะ
บางคนเขาทำนะ
อ่าน ใช่
คุณขลุ่ยคุณอรัญแสงเมือง
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วมันมีดนตรีก็คือ
แค่ไม่กี่อ่ะ
ขลุ่ยกีตาร์อืม
อืม
แอมอัจฉริยานี้
ทำหลายอย่างเนี่ย
เป็นเป็น director คือคุมร้องด้วยใช่น้องแอมซียูแบนเปล่าแอมซียูแบนแอมซียูแบน
เออ
หรือเปล่า
แอมซียูแบน
แต่ขอดูหน้า
ดูนามสกุลเขา
แอมอัจฉริยาซียูแบนแอมซียูแบน
อัจฉริยา ดุลยไพศาลเอ้ยดุลยไพบูลย์ โหทำทุกอย่างเลย Executive Producer
แอแอมแอมอัจฉริยาดุริยะไพบูลย์
Producer ใช่
เอ๊ะจริงด้วย
รู้จักเหรอครับคุณอาแบบ
รู้จัก
รุ่นใกล้รุ่นคุณอาไหมครับ
สนิทรุ่นไม่รู้
ไม่ใกล้แต่ว่าแบบเป็นคนเก่งมาก
ก็คือพี่แอม ซี ยู Band นะครับ
อืม
อืม
ทีนี้อยากให้ให้ให้อ่านคอมเมนต์ที่เป็น top comment มั่ง
อ่าฮะ
ที่เป็นแบบภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวให้โจช่วยดีไหมครับ
อ่า
อ่าโจเก่งนี่นี่
ยังไง
นี่เอาอ่ะคุณโรเจนมา
ถามมา คุณโรเจนถามเมื่อหกวันก่อน
ถามว่าใครเขียนเพลงนี้เนี่ย
อ่านเป็นภาษาอังกฤษก่อน
เอาเงินกูไปเลย
อ่าภาษาอังกฤษก่อน
เขาเขียนว่า Who wrote this song? Take all my money. กันนภัทร voice is the best. I play this song on Apple Music like all day and night.
อื
เอ่อ M M C U Band
ม
Wrote this song
เออ
M C U Band อัจฉริยะ
เออ
wrote uh, this song
เดี๋ยว
and you can transfer the money to my account.
To my pocket. <laughs>
I am รุ่นพี่รุ่นพี่นิเทศ you you รุ่นพี่นิเทศ you can orange มาก่อนนะคะ transfer uh, your money you know กสิกรไทย or uh, เอส ซี บี you สะดวกอันไหน
แอนพอมเพ
you สะดวก
แล้วมีคนมาตอบคุณคุณ
อืม
เอามาตอบแล้ว
เจอเออเอาเอาเอาคุณอาที่ชื่ออารัก
อืม
รัก
สยาม
นักสยามอ่า
สยาม
This location
This location of this series stay at Chiang Mai and Chiang Rai province, northern region of Thailand. Some places in is อู่
อู่หลง
หลง Tea Farm on the hill in เชียงใหม่โอ้
อ่า อืม
สถานที่ก็คือถ่ายที่
ที่รักสยาม บอกเลยเผื่อคุณ
ฟาร์มอู่หลง
เผื่อคุณโรเจอร์
ใช่ไหม
โรเจน
จะตามมาเที่ยวได
จะกลับตามมาเที่ยวนะฮะ
้ And if you want to go to the location, you can transfer.
Your money.
<laughs> มันคันแล้วอะ
มาที่ เออ
เอาขออีกคนหนึ่งคุณชาริส
คุณชาริสนะคะ
Is it just me?
This is just me who find this song so addictive
โอ้ย อ่านอ่าน
and at the same time relaxing.
อ่านดัง
โอ
อืม
ๆ แปล้ว่าอะไร
เขาบอกมีใครคิดเหมือนกันไหมว่าแบบเพลงนี้มันแบบน่าดึงดูดแล้วก็แบบผ่อนคลายเหมือนกัน
ติดหู
อืม
อื ม
I listen to this song for about ten day ten ten times a day.
อาร์ม ทำสเดย์
โอ้ฟังสิบรอบต่อวันเลย
อืม
อื
Like
อืม
ม
สวัสดี ตุ้ยตุยค่ะ
my day is not complete without listening to this. His voice is just so warm and soft.
อืม
อืมคือแบบวันของฉันจะไม่มีทางแบบ complete เลยถ้าไม่ได้ฟังเพลงนี้
อืม
อืม
เสียงของพี่กันคือแบบ warm แบบอบอุ่นแล้วก็แบบ
อบอุ่น
แม้
อ่อนโยนุมากเลย
ละม น
แม้จะไม่ใช่ภาษาของเขาแต่เขารู้สึกแบบนั้นจริงแสดงว่า
ค่ะ อืม
อืม
ประสบความสำเร็จในแง่ของผู้ทำเพลงเนาะ
อืม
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 โอ้ดีใจกับคนทำเพลงอ่ะ
เหมือนเวลาเราฟังเพลงเกาหลีเนาะ
เออ
อืม
ถึงแม้ว่าจะแปลไม่ออก
จริงแต่ไม่ได้รู้เรื่องว่ามันแปลว่าอะไรแต่ความรู้สึก
จริง
เออ
มันคือแบบ
มันไปอ่ะ
มันสบายอ่ะมันแบบเอออารมณ์ดีจังเลยฟังเพลงเกาหลี
อืม
อืม
แต่เพลงเศร้าก็โคตรเศร้าเลยนะเกาหลีอ่ะ
จริง
จริง
แต่แม่งก็แปลไม่ออก
อืม
นี่ก็เดาเนื้อไปอะอย่างนั้นอะ
เออ
เพราะมาก
เดาเนื้อตามละคร
ก็ดีใจกับที่แบบคนที่เขาแม้จะฟัง
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นคำคำว่าอะไรอ่ะเขายังปลาบปลื้ม
อืม
เออจริงจริง
เลยนะ
คุณปุ้มปุ้ยอ่า
ยูรู้หรือเปล่าว่าไออ่ะขนลุกอ่ะสั้นๆเลย คือขนมันสั้นอ่ะ
<laughs> มันสั้น
ไม่ใช่พูดสั้นๆพูดสั้นๆพูดสั้นๆไม่ต้องพูดเยอะเออโอเคงั้นเดี๋ยวไอไออ่านเทคสองนะ
เออ เออ
เออขนลุกเลยอ่ะ อืมสั้นๆไม่ต้องพูดเยอะ กราบเสียงพี่กันแล้วก็ฟังแล้วโคตรอินอ่ะ
เออ
อืม
อืม
เออ
รู้สึกเลยอ่ะภาษาเกาหลี
안녕하세요 ว
อ่านี่ตัดจงมา
นี่คือหมด อ๋อ
ตัดจงมาหน่อยโมดุนเกคุโรนีนิมาโนวาอามูกอกจงฮาจิมะอิมา
ร้องเพลงร้องเพลง
เพลง
อ๋อ
백 퍼센트 다 그대로 믿어도 돼
อ่ะอย่ามัว
모든 백 퍼센트 다
ไม่ใช่เขาบอก
지워도 돼
เพลงนี้เพราะจังเด้
อ่ะเพลงนี้พอจังเด้
เพลงพุนพุนโด
อ่า
อืม
พุนโดเพลงนี้เด
เออ
เอ
เออ เอ
อ่ะอันนี้อ่ะอ่ะสุดท้ายสุดท้ายเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
อืม
ไป
คุณโจ
อาโจเหรอ
เออ
Very beautiful melody
อ่ะ
especially ไปไหนละ
อ้าว
ปล่อยกูว่าอ่ะ
อ่ะ
Especially the sound of the flute, like a cool stream of water, gently and smoothly runs through my soul in hot summer days.
จริง หยุดก่อนแปล
อืม
คือแบบเมโลดี้เพอมากเลยโดยเฉพาะแบบว่าเสียงของฟลุตเนี่ยเหมือนกับแบบกระแสเย็นๆของน้ำที่ไหลผ่านจิตใจของฉันในช่วงที่แบบ
สวยงามเนาะ
summer
หน้าร้อน
หน้าร้อน
อื
ก็มาชโลมใจ
โอ้โห ชโลมอ่ะแต่จริงๆเราฟังเหมือนมีเสียงน้ำในช่วงแรกเลย
ม
ใช่
เนาะอืมอ่ะต่อต่อสิ
อืมกระเด้ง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 
at first สิ
At first I didn't think it's a Thai song and melody. It's so much different with other Thai songs.
วิช
อื
คือเขาไม่ได้คิดว่าเป็นแบบเพลงไทย
ม
อืมเพราะ
อืม
เพราะว่าอาจจะเคยฟังเพลงไทยอื่นอะเนาะ
ว่ามันแตกต่างจาก ใช่
อันเนี้ยคือไทยแท้เลยล่ะค่ะ
อืม ไทยจริง
ใช
ขอบคุณ ทีดี
่
ซี ค่ะไทยแท้
นี่แหละก็เป็นคอมเมนต์จาก
น่า
ทาง
ๆคุณผู้ชมทาง
ภูมิใจน่า
บ้าน
บ้าน
ปลาบปลื้มเราเป็นแอมซีดีแบนเราก็ปลื้ม
ครับ
ดีใจเนาะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราตามดูไปเรื่อยๆนะครับของซีรีส์เรื่องนี้อะไรที่ออกมาเกี่ยวกับซีรีส์เออนิทานพันดาวเราก็จะตามเก็บครับผม
พอเถอะ งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบ
บ๊ายบ
เพลงเพราะมากเลย
า
า
ค่
ยคร
ยสวัสดีค
ะ
ับ
รับ
น้องแอมน้องการเพลงเพราะ
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่ และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น